ครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของกระเป๋าเงินตัวกลางแทน faucetbox ก็คือกระเป๋า ePay นั่นเองนะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัคร ePay ไว้ให้นะครับ ePay นี้การที่เราจะทำ ePay นะครับ ก็ต้องมีเว็บที่เก็บ บิทคอยน์ ที่จ่ายผ่าน ePay ด้วยนะครับ ถึงจะ แอด ลิงก์กระเป๋าเงินนั้นเข้าไป ให้เว็บที่เราทำอยู่นั้นมันส่งผ่านกระเป๋ากลางก็คือกระเป๋า ePay แล้วก็จ่ายไปที่กระเป๋า coin จุด coth ของเราทีแทน faucetbox faucetbox นะท่านก็คงทราบว่าเขาได้ทำการปิดตัวลงไปนะครับ เขาก็จะปิดตัวลงไปแล้วนะครับ ก็เลยผมก็เลยเอา ePay เนี่ยมาแทนกระเป๋า faucetbox ซะเลยนะครับ ในการส่งในการจ่าย บิทคอยน์ นะครับ แล้วอีกอย่าง ePay เนี่ยก็ยังสามารถที่จะหา บิทคอยน์ ได้ด้วยนะครับ โดยทำตาม เนี่ยครับ บิทคอยน์ นะครับ กดไปที่ บิทคอยน์ เนี่ยนะครับ เราก็ยังสามารถหา บิทคอยน์ ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ บิทคอยน์ ผมก็เยอะแยะเลยนะครับ ในการเก็บ ของ บิทคอยน์ ต่างๆ บี ที ซี ต่างๆ นะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่มีเวลาที่จะเก็บนะครับ ก็เลยมาแนะนำก่อนนะครับ เราก็สามารถ แอด ให้ ให้เว็บของ ePay เนี่ยจ่ายขั้นต่ำของเราอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ได้นะครับ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น บี ที ซี ก็คือ หนึ่งหมื่น ซาโตชินะครับนะ ให้มันแอดเข้าไปให้เราได้นะครับ ก็เลยผมก็แอดเข้าไปเรียบร้อยนะครับเนี่ย โดยให้ทางเว็บนะ ePay เนี่ย ส่งเงินเข้าไปให้ผมเมื่อถึงยอด หนึ่งหมื่น บี ที ซี เข้าไปที่กระเป๋า coin จุด coth แต่เราก็ต้องมีเว็บที่เขาจ่ายผ่านเว็บ ePay นะครับนะ ผมก็หาเดี๋ยวจะหานะครับ มีเวลาว่างเดี๋ยวก็จะหาเว็บที่จ่ายผ่าน ePay นี้มาให้สำหรับใครที่ทำ Bitcoin สายฟรีนะครับ นะ เอ่อ faucetbox เนี่ยเขาก็ปิดตัวลงไปแล้วท่านมาอ่านตรงนี้ได้เลยนะ คลิกเข้าไปอ่านได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ ผมก็จะขออนุญาตปิดออกไปนะครับ ก็ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ในการทำงานออนไลน์นะครับ นะฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ช่วงนี้ผมไม่มีเวลาจริงๆนะครับ หลังจากที่เราสมัคร ePay เนี่ยเสร็จสับเรียบร้อย มันจะให้เรายืนยันตัวตนนะ เนี่ยมันจะส่งข้อความมาทาง Gmail ผมจะใช้ Gmail สองตัวนะ นะ ก็คือ ePay เนี่ยบอกสวัสดีนะครับ สวัสดีเราได้ไหนนะครับปึ๊บ มันจะให้เรากดยืนยันอีกหนึ่งครั้ง เราก็คลิกที่บัญชีใช้งานและการรักษาความปลอดภัยคลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง มันก็จะเด้งมาอีกหน้าหนึ่งนะครับ แล้วมันจะให้เราใส่ รหัสเข้าไปอีกที หรืออีเมลหรืออะไรต่างๆของเราก็ว่ากันไปนะครับ ให้อ่านดูนะครับ แล้วก็ถ้ายังคลิกไม่ได้ มันจะมีลิงก์ตัวนี้ให้เราเนี่ยคัดลอกลิงก์ตัวนี้ไปวางนะครับนะที่ ยู อาร์ แอล นะครับ จบกันนะครับ ทีนี้ มันจะจ่ายให้ผม หนึ่งหมื่น บี ที ซี เมื่อถึงขั้นต่ำนะ ตอนนี้ของผมเนี่ยก็ลองเคลมเล่นๆไปประมาณ สาม ครั้งเนี่ยท่านจะเห็นนะครับ ครั้งแรกได้มา หกสิบสาม บี ที ซี ครั้งที่สองก็ ห้าสิบ บี ที ซี นะครับ ครั้งที่สามเนี่ยก็ได้มา หกสิบ บี ที ซี นะ ผมก็สมัคร ePay ไว้ในการเก็บ Bitcoin เดี๋ยวผมหาเว็บที่เชื่อมต่อการจ่ายเข้ามาที่เว็บ ePay เพื่อที่จะให้เว็บ ePay นั้นจ่ายไปที่กระเป๋า coin จุด coth อีกทีนึงนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครก็รีบสมัครนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ แล้วก็ใช้แทนกระเป๋า faucetbox ในการเก็บ Bitcoin ได้เลยนะครับนะ แล้วเราก็พ่วง แอดเลขบัญชีของกระเป๋าคอยเข้าไปเป็นกระเป๋าเงินเพื่อให้มันจ่ายขั้นต่ำให้เราก็คือ หนึ่งหมื่น ซาโตชิทางเว็บ ePay ก็จะจ่ายให้เราอัตโนมัติโอนเข้าไปในกระเป๋าคอยทันทีนะครับ คงจะไม่งงและคงจะเข้าใจกันดีหากดูวิดีโอนี้จบก็ฝากกดติดตามและฝากกด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อให้ผมนั้นมีกำลังใจในการทำงานนะครับ ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาจริงทั้งต้องอ่านหนังสือสอบและทั้งต้องหาเงินจ่ายค่าเทอมด้วยนะครับเนาะ ก็เลยต้องขยันมากๆนะครับ เพราะว่าผมต้องหาเงินไปจ่ายค่าเทอมด้วยนะ อันนี้ก็มาแนะนำครับ มาแนะนำให้เพื่อนๆรู้ว่าเว็บ ePay นั้นมีข้อดีข้อยังไงบ้างนะครับ ส่วนมากก็จะมีข้อดีเยอะๆนะครับ มันดีมีแต่ข้อดีเยอะมากเลยนะครับ ว่า ePay นั้นก็มีแต่คนส่งข้อความมานะครับ ลองอ่านดูนะครับ ถ้าใครสมัครเสร็จเรียบร้อยนะ ก็มีเว็บเก็บค่าสกุลเงินต่างๆด้วย แต่ผมเนี่ย ชอบเก็บของ Bitcoin มากกว่า เพราะว่าค่าของ Bitcoin นั้นมันมันมีมากนะครับ ค่าของ Bitcoin นั้นมันมีมาก ผมก็เลยเลือกที่จะเก็บ Bitcoin ซะมากกว่านะครับ แต่ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเน็ตผมช้านะ ผมว่าจะคลิกเข้าไปให้ดูช่องทางการเคลม Bitcoin ถ้าใครสนใจเคลม Bitcoin ใน ePay นะครับนะ แต่มันหมุนอยู่เน็ตมันค่อนข้างที่จะอืดมากนะครับ เนี่ยเข้ามาแล้วนะครับ นี่เวลาเราเคลมเข้าไปเสร็จ เราก็มากดที่ Bitcoin นะครับ เนี่ยท่านจะเห็นว่าจำนวนของ Bitcoin เนี่ยมันมีค่ามหาศาลมากนะครับ หรือใครจะเก็บของดูนคอยก็ได้ หรือ Imperial ก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ผมเนี่ยจะเก็บของ คอยนะครับ Bitcoin นั่นเอง ผมก็คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปที่คอย มันก็เราก็รอแป๊บนึงนะ เพราะว่าเน็ตมันช้าจริงนะครับ จะสี่ทุ่มแล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ผมด้วย ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ช่วงปิดเทอมผมอาจจะ อาจจะมีเวลามากกว่านี้นะครับ แต่ผมอาจจะทำงานอื่นต่อด้วยนะครับ เนี่ยครับ ท่านสามารถเคลม Bitcoin ได้เลยนะ เนี่ยเคลมรับ Bitcoin ได้เลยเยอะแยะนะครับ Bitcoin เว็บ ePay นี่เยอะมากนะครับ เป็นที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ สามารถเคลมรับได้เลยนะ แต่ผมเนี่ย ยังไม่มีเวลาที่จะเคลมนะ ต้องขออภัยด้วยวันนี้มาชี้แจงเพียงเท่านี้จริงๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่หาเว็บ บิทคอยน์ ฟรีๆมาให้ผมในกลุ่มนะครับก็ขอบคุณมากนะครับแต่ผมยังไม่ได้ลองดูเลยเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะลองกดเข้าไปดูนะครับแล้วก็ว่าเออ จ่ายจริงไหมยังไงนะครับหรือมีความปลอดภัยเสถียรมากแค่ไหนแล้วก็น่าเชื่อถือมากแค่ไหนเดี๋ยวผมมีเวลาก็จะเข้าไปดูของเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆที่เอาลงใน กลุ่มของผมเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปลงนะ แล้วก็จะเข้าไปดูด้วยนะครับเห็นไหมครับเน็ตมันช้ามาก ถ้าใครเน็ตเร็วเนี่ยจะเป็นการดีนะครับในการทำเงินนะครับ โหลดซ้ำอีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวเดี๋ยวเน็ตมาก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอหยุดวิดีโอไว้ก่อน อ่ะนี่นะครับ ก็กลับมาครับเน็ตกว่าจะได้นะครับก็กลับมาแล้วนะครับก็ให้ไปสมัครกันนะครับแล้วก็ แอดนะครับแอดเว็บที่จ่ายผ่าน ePay ด้วยนะครับนะเว็บไหนที่จ่ายผ่าน ePay ท่านก็ไปหาดูนะครับ หรืออาจจะเก็บ บี ที ซี ใน ePay ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ